เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ได้สะท้อนให้เห็นถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการทรงงานเพื่อจะสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และด้วยน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อประชาชนทุกหมู่เหล่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่แล้วเสร็จ และอยู่ระหว่างดำเนินการ ล้วนได้รับการสืบสาน รักษา และต่อยอดอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้ทรงตระหนักและเล็งเห็นในคุณค่าของแนวพระราชดำริเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน พระองค์ทรงยึดมั่นที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด แนวพระราชดำริต่างๆ เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางตามรอยพระราชปณิธาน ให้ประชาชนได้อยู่ดีกินดี มีความสุขอย่างยั่งยืน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กรมวิชาการเกษตรเข้าร่วมดำเนินการนั้นมีมากกว่า 250 โครงการกระจายตัวอยู่ทั่วประเทศ เป็นการมุ่งเน้นการนำองค์ความรู้ปัจจัยการผลิตพันธุ์พืชพันธุ์ดี เข้าไปถ่ายทอดให้กับเกษตรกรผ่านการฝึกอบรม ซึ่งองค์ความรู้และเทคโนโลยีเหล่านั้นเป็นองค์ความรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในพื้นที่และเป็นความต้องการของเกษตรกรจริงๆ กองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานในส่วนภูมิภาค ในกิจกรรมทั้งหมด 4 กิจกรรมดังนี้ครับ 1. กิจกรรมการศึกษาทดสอบ 2. กิจกรรมการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยการขยายผลลงสู่พื้นที่ของเกษตรกร 3. กิจกรรมการผลิตและกระจายพันธุ์พืชพันธุ์ดีเพื่อแจกจ่ายให้กับเกษตรกร และก็ 4. กิจกรรมการติดตามและประเมินผลรวมถึงการรายงานผลการดำเนินงานด้วยนะครับ ซึ่งทั้ง 4 กิจกรรมที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ เป็นการนำเอางานวิจัยเทคโนโลยีองค์ความรู้ของกรมวิชาการเกษตร เข้าไปนะครับแก้ไขปัญหาตามพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้ ในพื้นที่ของเกษตรกร ซึ่งหลายๆ องค์ความรู้หลายๆ เทคโนโลยีก็เกิดเป็นองค์ความรู้เฉพาะพื้นที่นั้นจริงๆ ที่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้แล้วนะครับ จากการดำเนินงานทั้ง 4 กิจกรรมที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั้นครับกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ร่วมกับ สำนักวิจัย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร สถาบันวิจัยและศูนย์วิจัยพืชของกรมวิชาการเกษตรที่กระจายทั่วประเทศไทยนะครับ พวกเรานะครับได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้กับเกษตรกรมากกว่า 12,000 รายนะครับในปี 2564 นะครับและจำนวนเกษตรกรดังกล่าวเนี่ยสามารถนำไปขยายผลนำเทคโนโลยีของเราไปขยายผลในพื้นที่ของตัวเองได้มากกว่า 2,500 ราย คิดเป็นพื้นที่มากกว่า 2,500 ไร่ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2564 นี้นะครับกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับในสื่อต่างๆอาทิเช่นในสื่อเรื่องพบค่ำของทางช่อง 9 อสมทนะครับเพื่อที่จะบอกกล่าวว่ากรมวิชาการเกษตรได้ขยายถ่ายทอดเทคโนโลยีอะไรลงไปให้กับเกษตรกรและไปถึงในพื้นที่และสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้างนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการภายใต้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กรมวิชาการเกษตรรับผิดชอบได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆมาเป็นลำดับ ด้วยการนำเทคโนโลยีด้านต่างๆเข้าไปแก้ไขปัญหาทำให้เกษตรกรมีทางเลือกที่เหมาะสมในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะโรคโควิด -19 ที่กำลังส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมในปัจจุบันทำให้เกษตรกรได้มีความกินดีอยู่ดีมีรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป จากการดำเนินงานที่ผ่านมา กองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพิเศษ และกิจกรรมพิเศษของกรมวิชาการเกษตรภายใต้การดำเนินงานดังนี้ ฝ่ายบริหารทั่วไป ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานสารบัญงานงบประมาณ งานการเงินบัญชีและพัสดุ งานบุคคลและธุรการทั่วไป กลุ่มแผนงานและงบประมาณ ทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์และจัดทำแผนงานและงบประมาณโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการพิเศษและกิจกรรมพิเศษของกรมให้สอดคล้องกับแนวพระราชดำริและแนวนโยบายในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งประสาน วางแผน สนับสนุน และร่วมดำเนินงานกับหน่วยงานภายในกรมวิชาการเกษตรที่เกี่ยวข้อง กับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ การดำเนินงานต่างๆ จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กลุ่มประสานงานและติดตามผล ทำหน้าที่ติดตาม ประสานงาน และประเมินผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เกี่ยวข้องกับกรมวิชาการเกษตร โดยประสานให้มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการบริหารโครงการพระราชดำริ และโครงการพิเศษ ตลอดจนติดตามผลการดำเนินงานโครงการสำคัญในพื้นที่ และแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่วางไว้ รวบรวมรายงานผล และวิเคราะห์ผลการดำเนินงานโครงการเสนอต่อผู้บริหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลุ่มวิเคราะห์ผลงานวิจัยในพื้นที่โครงการ ทำหน้าที่ศึกษา วิเคราะห์ การนำผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการพิเศษของกรม โดยรวบรวมองค์ความรู้ที่มีความแตกต่างในแต่ละพื้นที่ ที่สามารถนำมาใช้แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้อย่างเป็นรูปธรรม และเกษตรกรสามารถนำเอาองค์ความรู้ไปใช้ในการแก้ไขปัญหา และบริหารจัดการในพื้นที่ของตนเองได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้อง และเหมาะสมตามหลักวิชาการ กลุ่มกิจกรรมพิเศษ ทำหน้าที่ประสาน ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อาทิ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการ 5 ประสาน รวมทั้งโครงการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตลอดจนงานรับเสด็จ และการปฏิบัติงานในเขตพื้นที่เฉพาะ จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กรมวิชาการเกษตรรับผิดชอบ จำนวนกว่า 250 โครงการ ในแต่ละปีจะมีการพิจารณาโครงการพระราชดำริ และโครงการพิเศษดีเด่นขึ้น โดยคณะกรรมการคัดเลือก และตัดสินผลงานโครงการพิเศษดีเด่น มุ่งเน้นให้มีการประมวลผลการดำเนินงานให้ถูกต้อง ชัดเจนตามหลักวิชาการ และเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงการดำเนินงานในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม เริ่มตั้งแต่การมองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น การวิเคราะห์เชิงพื้นที่ ความต้องการของเกษตรกร การนำผลงานวิจัยและเทคโนโลยีที่ได้มีการศึกษา ค้นคว้า ทดลอง จนประสบความสำเร็จแล้วไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่ จนเกิดเป็นผลสัมฤทธิ์ สำหรับในปีพุทธศักราช 2564 นี้ก็เช่นเดียวกัน กองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ดำเนินการร่วมกับคณะกรรมการคัดเลือกและตัดสินผลงานโครงการพิเศษดีเด่น เพื่อพิจารณาโครงการจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 ถึงเขตที่ 8 โดยโครงการที่ได้นำเสนอเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นโครงการพระราชดำริและโครงการพิเศษดีเด่นนั้นจะผ่านกระบวนการคัดเลือกมาจากสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรทั้ง 8 เขตแล้ว โดยในปีนี้มีโครงการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโครงการพระราชดำริและโครงการพิเศษดีเด่นของกรมวิชาการเกษตรในระดับต่างๆ ดังนี้ ระดับดีเด่น โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัย น้อมนำดำริพ่อ ขยายต่ออย่างภาคภูมิ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุโขทัย สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก ระดับดีมาก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรอำนาจเจริญ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 จังหวัดอุบลราชธานี ระดับดี โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมกล้วยโบราณตามพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนราธิวาส สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 จังหวัดสงขลา โดยทั้ง 3 โครงการนี้ได้นำเสนอรายละเอียดในภาพรวมของผู้ได้รับรางวัลของกรมวิชาการเกษตรแล้ว นอกเหนือจาก 3 โครงการนี้ ยังมีอีก 5 โครงการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโครงการพระราชดำริ และโครงการพิเศษดีเด่นในระดับเขตประกอบด้วย โครงการขยายผลแปลงต้นแบบการผลิตพืชบนพื้นที่สูง ของโครงการศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตอง สู่ธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชเสาวนี ฟู้ดแบงก์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแม่ฮ่องสอน สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ จากการดำเนินงานสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ และพระราชเสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการปลูกพืชสู่เกษตรกรในโครงการธนาคารอาหารชุมชน หรือฟู้ดแบงก์ บ้านนาป่าแปก จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นต้นแบบการผลิตพืชผักปลอดภัยบนพื้นที่สูง โดยรวบรวมภูมิปัญญาด้านพืชอาหาร พืชสมุนไพร และพืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์ในพื้นที่โครงการจำนวน 108 ชนิด และได้ทดสอบเทคโนโลยีการผลิตพืชผักปลอดภัยบนพื้นที่สูง รวมทั้งการใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง พบว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้ และมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้น ประการสำคัญยังเป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บนพื้นที่สูง ให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน ให้เกษตรกรเข้ามาเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต สามารถแลกเปลี่ยน เรียนรู้ พัฒนา สร้างเครือข่ายการผลิตพืชปลอดภัยแก่ชุมชนอื่น ๆ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป โครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตพืชตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่ แหล่งขยายผลการผลิตพืชเพื่อความพอเพียงและยั่งยืน โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนม สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 จังหวัดขอนแก่น จากการดำเนินงานทำให้เกษตรกรสามารถนำรูปแบบการทำการเกษตรแบบผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่ไปปรับใช้ในพื้นที่การเกษตรของตนเอง มีการปรับรูปแบบของการทำการเกษตรในพื้นที่ให้เหมาะสม ทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงทางด้านอาหารมากขึ้น ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ ทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการเลี้ยงปลาในสระน้ำ ปลูกพืชหลังนา ปลูกไม้ผล และพืชผักสวนครัว รวมทั้งการใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลง ปุ๋ยหมักเติมอากาศ เลี้ยงสัตว์ และการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เป็นต้น ประการสำคัญ เป็นแหล่งรวบรวมพืชพันธุ์ดีของกรมวิชาการเกษตร เช่น ลิ้นจี่พันธุ์นครพนม1 ถั่วฝักยาวพันธุ์พิจิตร1 ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พันธุ์นครสวรรค์3 เป็นต้น โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดชัยนาท โดยศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 5 จังหวัดชัยนาท จากการดำเนินงานภายใต้ 3 กรอบดำเนินงาน ได้แก่ กรอบการเรียนรู้ทรัพยากร กรอบการใช้ประโยชน์ และกรอบการสร้างจิตสำนึก ได้ดำเนินการภายใต้กรอบโดยมีกิจกรรม ดังนี้ 1. กิจกรรมปกปักทรัพยากร 2. กิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร 3. กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร 4. กิจกรรมอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากร 5. กิจกรรมศูนย์ข้อมูลทรัพยากร กิจกรรมที่ 6 ไม่ได้ดำเนินการ 7. กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร และ 8. กิจกรรมพิเศษ สนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากร โดยในภาพรวมของกิจกรรม สามารถรวบรวมรักษาทรัพยากรพืชที่หายาก เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ รวมทั้งผลิต ขยายพันธุ์ กระจายพันธุ์พืชท้องถิ่น และพืชสมุนไพร ให้กับหน่วยงานราชการ เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบประกอบเป็นยารักษาโรคในครัวเรือน และเป็นการค้าในอนาคต ประการสำคัญ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป โครงการขยายผลการใช้ปุ๋ยชีวภาพแหนแดงเพื่อลดต้นทุนการผลิตพืช โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรระยอง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จังหวัดจันทบุรี ได้ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านกระบวนการฝึกอบรม จัดนิทรรศการ การมอบตัวอย่างปุ๋ยชีวภาพแหนแดงแก่เกษตรกรไปทดลองใช้ รวมทั้งนำแหนแดงไปประยุกต์ให้เหมาะสมตามศักยภาพของเกษตรกร เช่น นำแหนแดงไปใช้เป็นอาหารเลี้ยงไก่ไข่ เป็นอาหารเลี้ยงปลากินพืช ลดต้นทุนค่าอาหารเลี้ยงปลา นอกจากนั้นยังนำแหนแดงไปใช้เลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน โดยการจัดทำฐานเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีการเลี้ยงแหนแดงด้วย โครงการพัฒนาการผลิตพืชผักปลอดภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้เทคโนโลยีการปลูก การดูแลรักษา และการผลิตพืชผักปลอดภัย ที่ดำเนินการแบบผสมผสาน โดยวิธีการทางชีววิธีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ได้แปลงปลูกพืชต้นแบบ และเป็นแปลงเรียนรู้ โดยใช้เทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรในการปลูก การดูแลรักษา การผลิตพืชผักปลอดภัยแบบผสมผสานด้วยวิธีทางชีววิธี เกษตรกรมีการรวมกลุ่มในการจัดตั้งศูนย์ผลิตและขยายชีวพันธุ์ ชีวภาพ และสารสกัดจากพืช เพื่อผลิตพืชผักให้มีความปลอดภัย โดยประยุกต์ใช้วิธีทางชีววิธี มุ่งเน้นลด ละ เลิกการใช้สารเคมี ส่งผลให้ได้พื้นที่การผลิตพืชแบบอินทรีย์เพิ่มขึ้น รวมทั้งทำให้ระบบนิเวศดีขึ้น มีความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค เกษตรกรมีรายได้จากการจำหน่ายผลผลิตพืชผักที่ปลูกเพิ่มขึ้น ลดต้นทุนการผลิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกษตรกรในพื้นที่มีการรวมกลุ่ม เกิดกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ส่งผลให้เกิดชุมชนที่มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่กรมวิชาการเกษตรรับผิดชอบกว่า 250 โครงการที่กระจายอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศ โดยมีหน่วยงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคร่วมกันขับเคลื่อน มีเป้าหมายพัฒนาศักยภาพเกษตรกรที่มีความสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และความต้องการของเกษตรกร เกิดเป็นผลสำเร็จ ทำให้เกษตรกรมีรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมดังพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด กรมวิชาการเกษตร ในฐานะหน่วยงานขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตร จะมุ่งมั่นในการสนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้เกษตรกรและประเทศชาติมีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป